ที่สถานีสามเสนปลายทางสถานีกรุงเทพครับ โปรดทราบและท่านผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษ ในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้นะครับ มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วผู้โดยสารข้ามมาใช้การโดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษจะไม่มีขับส่งผู้โดยสาร
เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 202 ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ ต้นทางจากพิษณุโลกปลายทางไปยังสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เมื่อกี้ก็ทำการสับเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับ จากอัลสตอม 4418 นะครับ เปลี่ยนเป็นหัวรถจักร QSY หมายเลข 5242 นะครับ ส่วน QSY เนี่ยน่าจะไปทำกับขบวน 921 ในวันพรุ่งนี้ครับ ที่สับเปลี่ยนมา